สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกมอะไรให้ทาย ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Roblox เรื่องมันเกิดที่ว่าว่างเกินไปหาอะไรเล่นใน Roblox แล้วก็มาเจออันนี้ครับ แบบนี้มีชื่อว่า Bangkok Dinner เห็นปกแล้วมันน่าสนใจมากๆด้วยความสงสัยแหละก็เลยกดเข้ามา มันเป็นแบบยังไงวะ มันกินหมูกระทะเนี่ยดูดิ มันกินหมูกระทะแบบอิ่มทิพย์อะไรอย่างเงี้ย เราจะกินหมูกระทะยังไง เราต้องสั่งอะไรก่อนปะอ๋อนี่ไงนี่ไงเรากินยังไงอะที่ไหนกัน อันนี้ของใครอะ เรามั่วบ้านงานได้ไหม ขอนั่งด้วยได้ไหม ของพี่อะไม่ใช่อะโอ้มีตะเกียบด้วยต้องเอามาย่างของใครไม่รู้มั่วบ้านงานไปแล้ว ผมนั่งกินด้วยได้ไหม พี่ทำอะไรกันอะ สองคน ขอนั่งด้วยดิขอมั่วบ้านงานหน่อยนะพี่ ผมหิวมาก อร่อย อร่อยเฮ้ยพี่มั่วบ้านงานเหมือนกันเหรอพี่ วับ หมูกระทะเบคอนพี่จะไหม้แล้วพี่ไม่เอาผมขอโอ้ยมีกะเพราด้วยเหรอ เห็นกะเพราหิวกะเพราพอดีเลยกะเพราอยู่ไหนเราต้องมาตักตรงนี้ใช่ไหมเราจะมีจานไหม อ๋อนี่ไงจาน อ๋ออันนี้ข้าวอ่ะ เฮ้ยนี่ไงได้ข้าวมาแล้วเราได้ข้าวมาแล้ว เราต้องทำเหมือนตอนเราไปกินหมูกระทะ โอ้มีไอติมด้วยเอ้ยแสดงว่าร้านนี้กินฟรีใช่ไหมอันนี้ถ้วยซุปไม่มีจานให้อ๋อนี่จานเพิ่งเห็นปึ๊บโอเคมีจานมาแล้วเราหาหมูก่อนอันนี้ปลาหมึกกรอบ เราต้องการหมู นี่ไงหมูสไลด์โอเค2โอเค เอาเบคอนทั้งหลายแล้วกัน 3ชั้นสไลด์แล้วก็ เราจะกินอะไรนี่เต้าหู้อันนี้ของอะไรจานเต็มแล้วเราปล่อยจานได้โอเคเอาจานอีกอันแล้วกันโอ้ มีหยกเอาสักหน่อยมีอะไรบ้างอะเห็ดเข็มทอง Golden Needle Mushroom ชื่อมันอย่างนี้จริงๆเปล่าวะอันนี้เห็ดออรินจิมีโอ้มีนักเก็ตมีของทอดด้วย เฮ้ยบุฟเฟ่ต์ป่ะครับบุฟเฟ่ต์ผมไม่กินนะพี่ ผมไม่มีตังค์ มาดูดิผมมีอยู่3 บาทเอง ตัวนี้ก็ได้มา แล้วก็ วาง ปึ๊บปั๊บโอเค เรา โอ้เตาร้อนออโต้อะ เดี๋ยวเรายังไม่มีซุปนี่หว่าซุปเราอยู่ไหนเราลืมหยิบซุปมาน้ำซุปบริการตัวเองใช่ไหมอันนี้ซอส มีซุปไหมซุปอยู่ไหนเหมือนเดินผ่านอยู่เมื่อกี้อันนี้ไอติมไม่มีซุปอยู่ไหนเฮ้ย เหรอเฮ้ยพี่หม้อผมพี่อ๋อจะนั่งกินด้วยเหรอพี่มาเลยพี่ กินด้วยกันเนี่ยพี่หลายๆคนอร่อย เฮ้ยหมูสุกแล้วหมูผมสุกแล้วโอเค ขอสักหน่อย ชิมดูดิ หมูร้านนี้ ดี นะมึก ใช้ได้ใช้ได้ เราอยากได้น้ำซุปอ่ะเราจะลวกผักด้วยได้ไหมอันนี้ซอสพริกโอ้เราเอาซอสด้วย เอาซอสอะไรดี มีซอสอะไรบ้างครับซอสหมูย่างน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดเจียวซอสน่าจะเป็นน้ำจิ้มพวกพริกเจียวอะไรพวกนี้ ซอสมะเขือเทศซอสพริก ซอสไก่ ชีสซอส เอาซีฟู้ดไปก่อนแล้วกัน ซีฟู้ดแล้วก็ มี น้ำจิ้มสุกี้เนี่ยสองอย่างมาตรฐานของเรา ในละโต๊ะเรา นี่ มีใครมาย่างอะไรไว้ใครย่างอะไรเห็ดเหรอไอเห็ดอันนี้แน่เลยกูคิดชื่อไม่ออกอ๋อเห็ดหูหนู ซีฟู้ดรสชาติดีไหนขอลองน้ำจิ้มสุกี้ดิ น้ำจิ้มสุกี้นัวไปนิดนึง เอากูยังไม่ได้กินเหรอเมื่อกี้กูกินทิปนี่ว่ะนั่งกินคนเดียวไม่อันนี้เลยไม่หนุกเลย พี่มากินกับผมหน่อยพี่เรามีอะไรไอติมเสียเงินไหมโอ้ไอติมวานิลาอ๋อฮะ ใครเอาไอติมมาไว้นี่อ๋อตกใจนึกว่าไอติมมาอยู่นี่ เขากินไอติมไงอ๋ออย่างนี้อย่างนี้ตกใจนึกว่าจะให้เอาตะเกียบกินไอติมถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ลำบาก ไอติม3 คำหมดโอ้พี่มานั่งกินด้วยกันนี่มา ผมหิวมากเลยพี่เดี๋ยวผมย่างไว้ให้ พี่ชอบกินอะไรผมชอบเบคอนกับ3ชั้นพี่เพราะงั้นเลยผมถึงอ้วนอย่างนี้อะไรนะพี่แต่ว่าไปแล้วพี่ก็หล่อเหมือนกันนะพี่เอาพี่ไปไหนพี่ พี่ไม่กินช่วยผมเลยเศร้าใจพี่ข้าหนีแล้วกินหมูสักหน่อยยอมใจไม่มีคนกินด้วย สาวก็ไม่มี กินหมูกระทะคนเดียวขอสาวสักคนได้ไหมมานั่งกินหมูกระทะเป็นเพื่อนกัน อันนี้แหละโอ้ข้าวผัดกระเทียมมีข้าวผัดกระเทียมให้ด้วย ร้านไหนมีข้าวผัดกระเทียมให้คือดีนะครับพอดูหน่อยสิ โอ้อันนี้มีเนื้อ เสียตังค์ไหมไม่เสียโอเค Oyster Blade โอ้เนื้อพรีเมียม อ้าวเสียว่ะกินหอยบ้างดีกว่า หอยแมงภู่ หอยแครงไม่เอากูขี้เกียจแงะโอ้ปลากระพงเอาอันนี้หน่อยไส้กรอกโอเคเอา มีตับด้วย เอาสักหน่อยแล้วกันเป็นพี่เท่งหนึ่งวันไม่มีใครมากินกับเราเลยอ้าวเฮ้ยพี่นิสซานมานั่งกินกับผมหน่อยพี่ เมื่อกี้เราก็กินด้วยกันอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมหมูหาย หมูกูหายไปไหนจำได้ว่าย่างไว้ตั้งไหนจำไว้ว่า จำได้ว่า จำไว้ โอ้ย จำได้ว่าย่างไว้ตั้งเยอะเหลือแต่เห็ดเข็มทองไว้ให้ผมพี่หรือเปล่าที่กินฮะพี่นิสานเมื่อกี้ไปไหนแล้วพี่หน้าหล่อของเราเดี๋ยวผมขอไปดูอะไรนอกร้านตั้งหน่อย ร้านอาหารตามใจเขา หอ ตามใจเขาอันนี้ก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟเย็นตาโฟแพงซะด้วย ยังไม่มีตังค์เลยเราจะเอาตังค์จากไหนดีอะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวสวรรค์ โห ชื่อน่ากินมาก โอ้โห สวรรค์จริงๆ เนื้อไอ้นี่หรือเปล่า อ๋อ น่ารัก ถึงแม้หน้าตามันจะ <laughs> ไม่น่ารักก็เถอะ อินเทอร์เน็ตคาเฟ่หมาหก ไม่ใช่ชายสีหมาหก เพิ่งสังเกต เฮ้ยร้านตามสั่ง โอ้ ข้าวไข่เจียว แคทที ร้านชา คาเฟ่ โห มีเพลงด้วย ซื้อชานมไข่มุก โอ้โห40อันนี้แหละ เฮ้ย มี loot box ด้วยตะเกียบแบบเหล็กดำ ใส่ skin ตะเกียบได้ด้วย โอเค ลองดูดิไหน อ๋อ เป็นเหมือนตะเกียบในพวกร้านอาหาร ดีใจมาด แอร์ เราขึ้นไปเล่นดนตรีได้ไหม พี่ครับ ผมมาสมัครงานครับ ผมจะมา เล่นดนตรีให้พี่ฟัง ต้องมีห้องน้ำด้วย โอ้ detail เยอะนะในเกมนี้ส่องกระจก เฮ้ย กระจก <laughs> ทึบ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย อะไรเนี่ย เราเป็นคาปิบาร่าอยู่ในห้องน้ำฉี่สักหน่อย โอเค เรียบร้อย ห้องน้ำหญิง เราเข้าได้ไหม อย่าหาทำนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็อย่าหาทำนะครับ ในชีวิตจริง มันไม่ดีนะก็เหมือนห้องน้ำชายนี่มั้ง แต่ว่าแค่ไม่มีโถฉี่โอ้ มีเตาแยกตรงนี้ด้วย เฮ้ยพี่ครับ พี่ครับ เดี๋ยวผมกินช่วยพี่ มันจะไหม้แล้วพี่ พี่เมาค้างหรือเปล่า หลายขวดมากเลยพี่ ผมกินเต้าหู้ช่วยนะพี่ อันนี้อะไรพิซซ่า ไม่ใช่เฮ้ยโอ้ปู พี่มีปูทาราบะด้วยจิ้มแล้วก็มับสักคำ ลองดู เขาบอกว่าเนื้อปูมันหวานนะ แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันแข็งๆวะพี่ มันแข็งมากเลยนะพี่ โอ้เต้าหู้สุกแล้ว ผมขอชิมสักหน่อยนะพี่ เต้าหู้อันนี้ของโปรดผมเลย เวลาไปกินหมูกระทะผมหยิบมาตลอดอะพี่ นุ่ม ไป ผมไปแล้วพี่ ผมมากินช่วยพี่น่ะ พี่กลัวโดนปรับใช่ไหม โห อะไรเนี่ย อะไรอะไส้กรอกกับขนมปังเหรอ พี่เอามาทำอะไรกันเยอะแยะ โอ้เออเนี่ยโต๊ะนี้ปกติสุด เออเนี่ยโต๊ะนี้ก็ปกติโต๊ะนั้นมันอะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ยโยไวโม โกโจ โอ้เขาจองโต๊ะไว้ โต๊ะ VIP เราไปกินมั่วบ้านงานไม่ได้ เออเนาะ เราไปลอง ไฮเนเก้นกันก่อนสักหน่อย มีไหม โอ้ นี่ไง เลมอนโซดา โอ้ ไม่มีไฮเนเก้นว่ะ อันนี้คือพนักงานมาเก็บจานได้ไหม ไปโต๊ะในได้ไหม นั่นไง โอ้ พี่ยังไม่ไปเหรอ หม้อพี่ไหม้หมดแล้ว เหลือเต้าหู้2ก้อน เดี๋ยวผมกินช่วย ผมนี่ตัวเคลียร์หมูกระทะ บุฟเฟ่ไม่หมดลงที่ผมตลอดเลย <laughs> พองี้ไงผมถึงมี อ้าวไม่มีคนมากินช่วยแล้ว นี่ไงพี่เพื่อนเยอะเนาะ ผมไปแล้ว เอาไม่นั่งโต๊ะกินไม่ได้โอเคฮะอะไรอะอปัชวอล์กกิ้งอ่ะเมื่อกี้กำลังอปัชวอล์กกิ้งอยู่เลย แบบอ้าวนี่ไงอันนี้ไงปัชวอล์กกิ้งอปัชวอล์กกิ้ง <laughs> อันนี้อปัชวอล์กกิ้งปัชวอล์กกิ้งปัชวอล์กกิ้งเอ้นี่พอละพอเถอะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ <laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรมากถอดสมองดูขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Roblox ในวันนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ